สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ดอนแห่งสำนักดอน สายเวทกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะต่อในวิธี เปลี่ยนรูปร่างสอดคล้องนะในตอนที่ หก ในเรื่องของ truss นะ truss ตอนที่แล้วเป็นเรื่องของ indeterminate ที่ตัว support หรือเรียกว่า indeterminate indeterminate ภายนอก วันนี้ indeterminate ภายในนะ ก็แก้ปัญหาได้คล้ายๆกันนะครับ มาต่อกันเลยแล้วกัน สมมุติ มีตัวอย่างดังรูปนะฮะ ตัวอย่างดังรูปเนี่ย support มันเป็นแบบ determinate คือ hinge ตัวหนึ่ง แล้วก็ roller ตัวหนึ่งนะฮะ เพราะนั้นตัวไม่ทราบค่าตัวในภายนอกเนี่ย มันเป็นสามมันเป็น determinate แต่ว่าชิ้นส่วนภายในเนี่ย มันแปลกๆขึ้นมานะฮะมันมีตัวไขว้ขึ้นมา ใน ช่วงไหนนะฮะ เป็นข้อสังเกตเลยว่าถ้าสามเหลี่ยมเนี่ยจริงๆแล้ว truss เนี่ยสามเหลี่ยม ต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมพอ นะต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมพอถ้ามาไขว้แบบนี้จริงๆแล้วมันเกิน นะมันเกินเกินเหตุเกินจำเป็น ถ้าไม่มีเหตุผลอื่นเนี่ยในแง่การวิเคราะห์โครงสร้างเนี่ยอันนี้เรียกว่าตัวเกินนะฮะ ถ้าเราจะคำนวณก็คือ m บวก r ถ้า m บวก r มันมากกว่า สอง เจ นะแสดงว่าเป็น indeterminate เราก็เช็คนะ m คือจำนวนชิ้นส่วน อันนี้เป็นตัวอย่าง คล้ายๆตัวเดิมนะฮะแต่ว่า support เป็น hinge กับ roller นะชิ้นส่วนมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ชิ้นส่วนมี สิบ R ในที่นี้คือสมการสมดุลสาม J หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นะฮะ เพราะฉะนั้น สอง เจ มัน สิบสอง M บวก R มัน สิบสาม ในกรณีนี้เนี่ยมันเป็น โครงสร้างแบบ indeterminate ภายใน นะฮะ ก็อย่างที่บอกตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือว่าไอ้ตัวที่มันไขว้กันมันเป็นเป็นตัวเกินมา เพราะนั้นตัวเกินในที่นี้มันก็จะเท่ากับหนึ่ง วิธีการก็ทำคล้ายๆกับ indeterminate ภายนอก นะครับก็คือ ถอดชิ้นส่วนตัวเกินออก การถอดชิ้นส่วนตัวเกินเนี่ยถอดแล้วมันยังต้องคงความเป็นสามเหลี่ยมหมายความว่าเวลาถอดชิ้นไหนก็ตามเช่นถ้าเราถอด ซี ดี เนี่ยไม่ได้ละ นะชิ้นมันไม่เป็นสามเหลี่ยมละเพราะฉะนั้นที่เป็นไปได้ก็คือ บี เอฟ หรือ อี ซี นะฮะเพราะว่าถอดถ้าถอด บี เอฟ ถ้าถอด บี เอฟ โครงมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ ถ้าถอด อี ซี นะ ทุกชิ้นมันยังเป็นรูปสามเหลี่ยมอยู่นะได้ นะตัวอื่นในที่นี้ถอดแล้วมีปัญหานะ จากตัวอย่างนี้ก็เลยถอด บี เอฟ นะฮะ ถอด บี เอฟ พอถอด บี เอฟ ปุ๊บเนี่ย truss ก็จะเป็น determinate ทั้งภายนอกและภายใน สามารถหาแรงได้นะครับ หาแรงเพื่ออะไร หาแรงเพื่อเดี๋ยวเราจะหาเดลต้าในทิศทาง บี เอฟ นะฮะ อันนี้จะแปลกนิดหนึ่งนะ เดลต้า บี เอฟ นะ โดยหลักการก็คือถ้าใช้วิธี virtual work คือใส่แรงหนึ่งหน่วยในทิศทางที่เราสนใจ ในที่นี้มันต้องใส่แรงหนึ่งหน่วยในทิศทางนี้นะ บี เอฟ ก็คือในแนว บี เอฟ แบบนี้ ถ้าสมมุติเป็นแรงดึงก็ทิศทางพุ่งออกนะฮะ ทีนี้โดยหลักการเนี่ยเราถอดชิ้นส่วน บี เอฟ ออกเนี่ย เพื่อที่จะเราจะหาการเปลี่ยนรูปร่างสอดคล้อง คือเดี๋ยวเราจะต้องหาการเปลี่ยนรูปร่างในในแนว บี เอฟ เนื่องจากชิ้นส่วนที่เราถอดออกก็คือ บี เอฟ โดยหลักการก็คือเราใส่แรงในชิ้นส่วนเทียบหนึ่งไปก่อนนะมันก็เลยไปสอด ไม่ใช่คำว่าสอดคล้อง มันไปมันดันไปเท่ากันกับหลักการที่เราใช้ virtual work นี่ตรงนี้สำคัญนะ ขอย้ำตรงนี้อีกนิดหนึ่ง อันนี้โครงสร้างแบบ indeterminate นะ มันเป็นโครงสร้างแบบ indeterminate วิธีที่เราใช้เนี่ยวิธี consistent deformation เนี่ยเปลี่ยนรูปร่างสอดคล้องเนี่ยเราถอดชิ้นส่วน บี เอฟ ออกเนี่ยเพื่อจะหาเดลต้าที่เกิดขึ้นถ้าไม่มีชิ้นส่วนนี้ เสร็จแล้วโดยหลักการก็คือว่าเราจะหาเดลต้าเนื่องจากไอชิ้นส่วน บี เอฟ นี้โดยเทียบหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นก็คือหลักการคือเราใส่แรงหนึ่งหน่วยเข้าไปนะเป็นแรงที่ชิ้นส่วน บี เอฟ เทียบหนึ่งหน่วย อันนี้มันเป็น concept ของ consistent deformation deformation นะฮะ แล้วเราก็จะหา delta บี เอฟ กับ delta อาจจะใช้คำว่า delta บี เอฟ บี เอฟ นะฮะ เป็น delta เนื่องจากแรงหนึ่งหน่วยนะ concept คือจะเป็นแบบนี้ แล้วไอ้สองตัวนี้รวมกันแล้วมันเป็นศูนย์ ทีนี้วิธีการหาเดลต้าทั้งคู่เนี่ยมันถ้าเราใช้วิธี virtual work ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว truss เนี่ยก็จะใช้วิธี virtual work virtual work เนี่ยโดยหลักการคือเราอยากหาเดลต้าที่ตำแหน่งไหนที่ทางไหนเราใส่แรงหนึ่งหน่วยที่ตำแหน่งนั้นนะมันจะบอกบังเอิญก็ได้นะว่ามันไปเท่ากันกับ concept ของ consistent deformation คือเราก็จะใส่แรงหนึ่งหน่วยในทิศทางนี้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องต้องแยกให้ออกนะ โดยหลักการคือวิธี consistent deformation โดยวิธีการในการคำนวณหาเราใช้วิธี virtual work มันบังเอิญมันเท่ากันนะมันทำให้ delta บี เอฟ เนี่ย คือเดลต้าเนื่องจากน้ำหนักทุกจริงมันเท่ากับ sum S U L ส่วน เอ อี อันนี้อธิบายซ้ำนะฮะ ส่วนเดลต้าเนื่องจากแรงหนึ่งหน่วยเนี่ยสมมติชื่อเดลต้า บี เอฟ บี เอฟ เนี่ย S มันเท่ากับ U เพราะว่าแรงหนึ่งหน่วย เราจะถือว่าแรงภายนอกคือหนึ่งหน่วยเหมือนกัน โดยวิธี virtual work ถอดแรงภายนอกออกใส่แรงหนึ่งหน่วยเข้าไปก็เป็นหนึ่งหน่วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น sum U กำลัง สอง L เพราะว่า S มันเท่ากับ U ส่วน เอ อี นะครับ คอนเซ็ปต์แบบนี้ วิธีการเราก็หาแรงภายในไปนะฮะ อันนี้ถือเป็นแรง S ส่วนแรงเนื่องจากหนึ่งหน่วยเนี่ยเราก็ถือเป็นแรง U นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเทียบกัน แล้วก็ โดยหลักการคือไอ้สองตัวเนี้ย เดลต้า บี เอฟ บวกด้วย อันนี้คือเดลต้าถ้าถ้าแรง บี เอฟ มันเท่ากับหนึ่งหน่วย นะถ้าแรงชิ้นส่วนนั้นมันเท่ากับ บี เอฟ คือเทียมหยัดตะยาง เดลต้าที่เกิดขึ้นจริงก็เท่ากับ บี เอฟ คูณด้วยเดลต้า บี เอฟ บี เอฟ รวมกันแล้วสองตัวนี้เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นมันทำให้เราหา แรงที่ชิ้นส่วน บี เอฟ ได้ อันนี้ทวนนะฮะ ย้ายข้ามไปเป็นลบนะเดลต้า บี เอฟ บี เอฟ นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องหาแรง S แรง U แล้วก็เอา S คูณ U คูณ L กับ U กำลัง สอง L ในที่นี้ เอ อี มันเท่ากัน ก็ดึงตัวร่วม เอ อี ออกมาหารที่หลังนะฮะ พอเราหา S ได้แล้วหา U ได้แล้ว เราก็ทำเป็นตาราง จากรูปนี้เนี่ย แรง S มันเป็นศูนย์บางจุด แรง U มันเป็นศูนย์บางจุด พูดถึงคอนเซปต์ก่อนนะฮะ เราก็ไม่ควรประมาทละไม่ใช่ว่าโอ้ยเดี๋ยวมันไอ้นี่มันเท่ากับศูนย์แล้วไม่ต้องใส่ในตาราง ถ้าอย่างเงี้ยควรใส่ตารางทุกชิ้นนะมันจะได้ไม่พลาด นะพอใส่เข้าไปแล้วนะ ก็ใส่ตารางชิ้นส่วนนี้มี S เท่านี้ มี U เท่านี้มี L เท่านี้นะ S U L เอามาคูณกันเป็นเท่าไหร่ ถ้ามันเป็นศูนย์ก็เป็นศูนย์ก็ไม่เป็นไรนะ U กำลัง สอง L เป็นเท่าไหร่ ถ้ามันเป็นศูนย์ก็ช่างมันนะ เสร็จแล้วก็มารวมกัน คือใส่ทุกชิ้นมันจะไม่พลาดนะฮะ กรณีนี้นะ sum ตัวนี้ก็คือ sum ของ S U L นะฮะ อันนี้ sum ของ U กำลัง สอง L เอามาหารกันนะครับ ปรากฏว่ารูปนี้นะ รูปนี้เนี่ย โดยสมการคือเดลต้า S B F นะ S คือแรงที่ชิ้นส่วน B F เนี่ย มันเท่ากับลบของเดลต้า B F ส่วนเดลต้า B F B F โดยเดลต้า B F เนี่ย ค่ามัน sum S U L มันติดลบนะฮะ ส่วน U กำลัง สอง L มันบวก ลบลบกลายเป็นบวก เพราะฉะนั้นปรากฏว่าคำตอบตรงนี้ บวกนะได้ออกมาเป็นบวก นะครับ แสดงว่าบวกในที่นี้เนี่ยอันนี้มันเป็นแรงภายในบวกคือแรงดึง นะ บวกคือแรงดึงก็ตามเครื่องหมายเลยนะถ้าออกมาเป็นลบก็จะเป็นแรงอัดนะในที่นี้มันออกมาเป็นบวกแสดงว่า แรงในที่ชิ้นส่วน บี เอฟ เนี่ยมันเป็นแรงดึงนะครับ เสร็จแล้วการหาแรงภายในเนี่ย โดยตำราทั่วไปนะครับก็คือว่า เมื่อเราหาแรง S นี้มาแล้วอันนี้คือแรง S นะฮะ วิธีการก็คือว่า เราก็หาแรง เนื่องอ่า S เนี่ยแรงภายในเนี่ย รูปนี้เนี่ยมันเกิดจากการถอดชิ้นส่วน บี เอฟ ออกนะได้เท่านี้ แต่จริงๆแล้วมันมีแรงที่ชิ้นส่วน บี เอฟ เกิดขึ้นด้วย ไอ้แรงที่ชิ้นส่วน บี เอฟ เนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับชิ้นส่วนอื่นด้วยมีและไม่มีนะบางบางชิ้นก็ไกลเกินไปนะ วิธีการโดยตำราทั่วไปก็คือว่าแรงภายในของรูปจริงตัวนี้ซึ่งเป็นแบบ indeterminate ภายในเนี่ย ก็จะต้องเกิดจากการเอา แรงที่มีผลกระทบเนื่องจากชิ้นส่วน บี เอฟ เนี่ยเข้าไปรวมด้วย ก็คือ U U นี่เทียบแรงหนึ่งหน่วยใช่ไหมเทียบแรง เอส บี เอฟ เท่ากับหนึ่งหน่วยแต่จริงๆแล้ว ค่าของมันมีค่าเท่ากับ เอส บี เอฟ ก็เอา U คูณใน เอส บี เอฟ ก็คล้ายๆเทียบเป็นอัตยางเหมือนปกตินะแรงจริงเป็นเท่าไหร่แรงภายในเนี่ย ก็เอาไปรวมกับทุกชิ้นนะ นะครับเอา S รวมกับ U คูณใน เอส บี เอฟ นะ S คือแรงภายในเนื่องจากน้ำหนักบรรทุก U S F B F เนี่ยก็คือแรงภายในเนื่องจากชิ้นส่วนที่ถอดออกนะ มันก็จะมีผลกระทบกับบางชิ้นเอามารวมกันก็จะต่อเป็นแรงภายในที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ตำราทั่วไปนะ แต่ถ้านะแต่ถ้า ใช้วิธีการหาแรงภายในได้อย่างรวดเร็ว โดยสำนักดอนใสเวทเนี่ยนะ นี่ต้องไปจดลิขสิทธิ์แล้วป่ะเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นหาผมลอกชาวบ้านเข้ามาอีกนะ ไม่มีในตำราไหนนะ ถ้ามีช่วยเอามาให้ผมดูด้วยผมจะถอนคำพูดว่าเป็นวิธีของสำนักดอนใสเวทนะ ถ้ามี ขอให้ท่าน เอามาให้ผมดูด้วยนะผมจะได้เปิดหูเปิดตาแต่อย่าพูดมาลอยๆแล้วไม่เอานะ <laughs> นะ สรุปถ้าใช้วิธีของสำนักดอนใสเวทนะตารางที่ทำเมื่อกี้ไม่ต้องทำก็ได้คือเราหาแรงภายในใหม่ นะพอเราหาแรง เอส บี เอฟ ได้แล้วนะทุกมันก็เหมือนกับว่าโครงสร้างเป็นแบบ determinate นะ มันก็จะหาแรงภายในได้อย่าง หมูหมูไม่ต้องคำนวณเยอะแยะมากมายเสียเวลาอย่างเมื่อกี้นะฮะ อ่ะดูใหม่ นะครับ ดูนะ ข้อนี้จะยากหรือจะง่ายนะ concept มันง่ายมากที่มันจะยากคือหาแรงภายในใช่ไหม โอเคเอาตั้งแต่แรกก่อนนะหาแรงภายในก่อนจะหาให้ดูอีกนะฮะ หาแรง S นั่นคือแรงเนื่องจากน้ำหนักบรรทุกภายนอกนะครับ แล้วก็ U คือแรงเนื่องจากในชิ้นส่วน บี เอฟ ที่ถอดออกนะ ในทิศทาง บี เอฟ นะ อ่ะ หาให้ดูก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะหาให้ดูด้วยว่าแรงข้อเนี้ยหาใหม่ก็ได้นะ หมายความว่าวิหาตามวิธีของสำนักดอนใสเวทเนี่ยนะ เราจะไม่ต้องคำนวณตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เราเราไม่ต้องคำนวณเลยนะ เสียเวลานะครับ อ่ะทำให้ดูอ่า ตัวแรกนะฮะหาแรงภายใน อันนี้คือหา S นะฮะ เนื่องจากน้ำหนักบรรทุกคือมี หนึ่ง ตันกับ สองจุดห้า ตันนะฮะ reaction มันมาจากข้อที่แล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้ตรงนี้ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีเพราะว่ามันเป็น roller จากตัวอย่างนี้นะ ขอลบออกนะ นี่นะ reaction ผมขอข้ามนะ ขอใส่เลยนะ อันนี้ก็คือ หนึ่ง ตัน อันนี้ได้ ศูนย์จุดห้า อันนี้ได้ สอง นะ รวมกันแล้วได้ สองจุดห้า เสร็จแล้วใช้วิธีของสำนักดอนใสเวทนะ หาแรงย่อยก่อน สัดส่วนรูปนี้มันเป็น หนึ่ง หนึ่งรูทสอง ระยะแนวดิ่งกับระยะแนวราบมันเท่ากัน อันนี้ได้ลบ ศูนย์จุดห้า นะ พอดิ่ง ศูนย์จุดห้า ลากกว่า ศูนย์จุดห้า ว่าสัดส่วนเท่ากัน ลบนี่มันแสดงว่ามันไปทางซ้ายนะ อันนี้ก็ต้องเป็นบวก หนึ่งจุดห้า นะ อันนี้ก็ต้องเป็นบวก หนึ่งจุดห้า เพราะมันต้านกันนะครับ อันนี้ผลรวมแรงในแนวดิ่งเท่ากับศูนย์ อันนี้ลบสอง อันนี้ลบสอง ถ้าลบ อันนี้ลบสอง อันนี้ก็เป็นบวกสอง นะ พอชิ้นส่วน F อันนี้ลบสอง อันนี้ก็จะเป็นบวกสอง นะครับ ชิ้นส่วนนี้ลบสอง อันนี้ก็ต้องเป็นลบสอง นะเฟิร์บ อันนี้ขึ้นมา ชิ้นส่วนนี้ก็เป็นต้องเป็นบวก ศูนย์จุดห้า นะ เป็น ศูนย์จุดห้า เฟิร์บ อ่ะ ครบแล้วเนี่ย นะ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดห้า เป็นสอง เช็ค เช็คจอยสี่ อันนี้เป็นสอง อันนี้เป็นสอง หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นะ ลงมา สองจุดห้า ผลรวมแรงในแนวดิ่งขึ้น สองจุดห้า ลง สองจุดห้า นะ อ่าโอเคนะ อันนี้ลืมเขียนบวกมา ศูนย์จุดห้า ผลรวมแรงในแนวราบไปทางซ้าย ศูนย์จุดห้า หนึ่ง ห้า สอง ไปทางขวาสองอ่ะแสดงว่าถูกแล้ว นะหาแรงภายในก็หาแรงลัพธ์ก็ ศูนย์จุดห้า รูทสอง อันนี้ก็ ศูนย์จุดห้า รูทสอง อันนี้ก็สองรูทสองนะเสร็จไปข้องละ ส่วน บี เอฟ ตัวนี้นะ บี เอฟ ตัวนี้เนี่ย โดยหลักการก็คือว่าแรงมันในทิศทาง บี เอฟ มันมันเป็นทิศทางแบบนี้ ถ้าเราสมมติเป็นแรงดึงอะจริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเราเขียนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะยาก ถ้าเขียนเป็นแรงย่อยง่ายมากนะก็ดูสัดส่วนนะเทียบ สัดส่วนมันหนึ่ง หนึ่งรูทสองนะ สัดส่วนของของโครงนะ ถ้าแรงลัพธ์มันหนึ่งหน่วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นแรงแนวดิ่งกับแรงแนวราบเนี่ยก็คือหนึ่งส่วนรูทสอง ก็คือเทียบ ถ้าจะให้อธิบายนะก็คือสามเหลี่ยมคล้ายนะ v ส่วนหนึ่งนะเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสองนะเท่ากับ h ส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้น v กับ h เท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง แรงหนึ่งหน่วยตัวนี้เปลี่ยนเป็นแรงย่อยหนึ่งส่วนรูทสอง หนึ่งส่วนรูทสองนะครับ ปรากฏว่าแรงปฏิกิริยาเนี่ยไอ้สองตัวเนี่ย ชิ้นนี้เนี่ย ในแนวราบมาทางขวา ชิ้นนี้แนวราบมาทางซ้ายมันหักล้างกันเพราะฉะนั้น แรงปฏิกิริยาแนวราบไม่มี เหมือนกันแรงแนวดิ่งนะชิ้นนี้มันขึ้นชิ้นนี้มันลงเพราะฉะนั้น แรงปฏิกิริยาไม่มี พอนี้เป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ย แสดงว่าชิ้นส่วนเนี้ยในแนวดิ่งก็เป็นศูนย์ด้วยแนวราบเป็นพอแนวดิ่งเป็นศูนย์แนวราบก็เป็นศูนย์นะแสดงว่าแรงนี้เป็นศูนย์พอแรงนี้เป็นศูนย์แล้วหน้าเป็นศูนย์ไอ้นี่ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วย นะไอ้นี่ก็เหมือนกันในแนวดิ่งเนี่ยเป็นศูนย์แนวราบก็ต้องเป็นศูนย์ คือแรงลัพธ์เป็นศูนย์ ไอ้ตัวนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ด้วยนะฮะ จบไปนะสองชิ้นที่เป็นศูนย์หมดก็เหลือข้างในเหลือข้างในก็ง่ายละ ดูชิ้นชิ้นนี้นะชิ้น บี อี ผลลงแรงแนวดิ่งนะไอ้นี่มันขึ้นไอ้นี่มันต้องลงลงก็ต้องเป็นลบ นะ ลบหนึ่งศูนย์ลบสอง หมายความว่าลงคือพุ่งเข้าจอยตัวนี้นะถ้าเราดูตัวนี้ไอ้นี่ก็ต้องเป็นลบหนึ่งส่วนรูทสอง นะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนกันถ้าดูที่จอยนี้ไอ้นี่มันพุ่งออกอันนี้พุ่งเข้าจอยเป็นลบ หนึ่งส่วนรูทสองนะ อันนี้ก็ต้องลบหนึ่งส่วนรูทสอง เสร็จแล้วชิ้นนี้ ชิ้น อี สี่ นะ อันนี้ดิ่งมันมันลบลบคือพุ่งพุ่งเข้าอันนี้ก็ต้องพุ่งพุ่งออกเป็นบวก นะบวกหนึ่งส่วนรูทสอง สัดส่วนอันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนรูทสอง นะต้านตัวหนึ่งส่วนรูทสองด้วยแล้วเทียบ แรงเท่ากันด้วยเพราะนั้นแรงลัพธ์ตัวนี้เป็นหนึ่งนะเราหาหาแรงภายในได้แล้วเรียบร้อยนะฮะ พอหาแรงภายในได้แล้วอันนี้เป็น S นะอันนี้เป็น U นะครับ เราก็เอาไปค่าไปใส่ตารางอย่างเมื่อกี้นะ คือสองอันนี้ผมทำให้ดู นะทำให้ดู ทำให้ดูจากที่ผมเขียนในนี้นะ ซึ่ง ตอนเขียนเนี่ยตอนเขียนทำหนังสือเนี่ย รูปนี้ยังดูสับสนนะเขียนเมื่อกี้ผมว่ามัน ชัดกว่านะ แต่ว่าโดยหลักการเดียวกันใช้วิธีของสำนักดอนสายเวทนะแล้วก็เอาค่าตัวนี้มาใส่ในตารางนะ คำตอบออกมาได้บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะ บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม หมายความว่าไอ้ บี เอฟ เนี่ย แรงลับมันเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะเป็นค่าบวก วิธีการก็คือว่าถ้าเราขี้เกียจคำนวณแบบเนี้ย คำนวณ ตามตำราทั่วไปเนี่ย จะใช้วิธีดอนสายเวทเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนจากแรงลับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม นะให้เป็นแรงย่อย ก็มันก็ง่ายๆสัดส่วนมันหนึ่ง หนึ่งรูทสองนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้แรงย่อย ในแนวดิ่งกับแนวราบมันจะเท่ากัน ก็เอา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม ไปหารรูทสองปรากฏว่ามันได้ประมาณที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะ คือเลขมันไม่ลงตัวนะ แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ เราก็เอาแรงย่อยเนี่ยไปใส่เพื่อหาแรงตัวอื่นนะ จากรูปนี้นะแทนที่จะต้องมาคำนวณแบบนี้นะ ก็ใช้วิธีของสำนักดอนสายเวทหาแรงภายในใหม่อีกครั้งเพราะว่ามัน ถ้าวิธีผมเนี่ยมันเร็วไง ก็ตามรูปนี้ นะ ฟืบ เราก็มาใส่แรงไอ้แรงตัวนี้มันเป็น บี เอฟ มันได้คำตอบมาแล้วเนี่ยออกมาเป็นบวก นะเราก็ใส่แรงย่อยเข้าไป ใส่สีเขียวเพื่อให้รู้ว่านี้มันมันได้คำตอบมาก่อนแล้ว นะจากวิธี consistent deformation ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า เสร็จแล้วเราก็หาแรงใหม่นะ มันก็ง่ายๆนะ ยิ่งเราหาวิธีนี้นะเราจะรู้เลยว่า แรงไอ้ ศูนย์จุดศูนย์เก้า เนี่ยมันมีผลกระทบต่อชิ้นไหนจะเห็นว่ามันมีผลกระทบต่อชิ้นที่มันอยู่รอบๆมันอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่มีผลอย่างตัวเนี้ย มันก็ยังเป็น ไอ้ตัวนี้ก็ยังเป็น ศูนย์จุดห้า ผลรวมแรงแนวดิ่งเท่ากับศูนย์ใช่ไหม พอนี้ ศูนย์จุดห้า นี่ก็เป็น ศูนย์จุดห้า คือมันยังเท่าเดิมอ่ะ มันยังได้บวก หนึ่งจุดห้า เท่าเดิม จากที่ถอดแรงออกนะเนี่ยเนี่ยมันได้เท่าเดิมนะ หนึ่งจุดห้า แต่ข้างในไม่ไม่ได้นะข้างในต้องหาเพิ่มหาใหม่ ข้างนอกเนี่ยยังเป็นอันนี้เป็นลบสองลบสอง อันนี้ก็ต้องเป็นบวกสองนะฮะ ไอ้ตรงนี้ออกแรงนิดนึงอันนี้ไม่ไม่ใช่ศูนย์แล้วเพราะมันมีแรงตัวนี้มา มาต้านใช่ไหม เอาหาที่ตัวง่ายๆก่อน มีไหมตัวง่ายๆ ปึ๊บ ไอ้ตัวนี้นะจอย F ถ้างงนะ บอกอาจารย์ดอนทำอะไรของแกวะอ่ะผมเขียนให้ดูก็ได้นะ จะยอมเสียเวลานิดนึง <laughs> นะ เนี่ย อันนี้เรารู้เนี่ยเนี่ยศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ย อันนี้อันนี้จอย F นะ อันนี้มันลบสองลบสอง ฟืบ หาได้ไหม หาแรงอะไรได้ ได้ทั้งคู่ นะแสดงว่าอันนี้จะต้องเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์เก้า นะเพื่อจะต้านในตัวนี้กับตัวนี้ นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นลบ สองจุดศูนย์ศูนย์เก้า เสร็จแล้วไอ้ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า มันลงมา ไอ้ตัวนี้ก็ต้องขึ้น อ่ายัง no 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 ไม่ใช่ เพราะว่า สองมันขึ้นนะ ศูนย์จุดศูนย์เก้า มันลงมาไอ้นี่ก็ต้องลงมาอีก นะ ให้มันรวมมาแล้วต้องเท่ากับสอง มันก็จะได้ หนึ่งจุด เก้าเก้าหนึ่ง นะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นบวก หนึ่งจุดเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยผมก็ใช้หลักการสมดุลนะนะ ฟืบอันนี้ได้แล้วนะ พออันนี้ได้แล้วไอ้ตัวชิ้นนี้ล่ะ ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะเป็น C ใช่ไหม ถ้าเรางงเราก็ดึงออกมา จอย C นะ มีแรงหนึ่งหน่วย มีน้ำหนักหนึ่งหน่วยภายนอกอันนี้ลบ สองจุดศูนย์ศูนย์เก้า นะ อันนี้ลบก็คือขึ้นลบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เหลือสามแรง นะครับ อันนี้พอได้ สองจุดศูนย์เก้า อันนี้หนึ่ง หนึ่งจุดห้า มันก็ต้องมาตรงนี้อีก นะ มาตรงนี้อีก เพื่อต้าน สองจุดศูนย์ศูนย์เก้า หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์เก้า ลบ หนึ่งจุดห้า นะไอ้ตรงนี้ สองจุดศูนย์ศูนย์เก้า ลบ หนึ่งจุดห้า ก็ได้เท่ากับ ศูนย์กว่า นะ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า นะครับ พุ่งออกแสดงว่าเป็นบวก ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า พอตรงนี้ ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า ไอ้นี่ก็เป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า เหมือนกันนะ อันนี้พุ่งลง ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า นี่พุ่งขึ้น ศูนย์จุดห้า เพราะนั้นก็ต้องพุ่งไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า พุ่งเข้าคือเป็นลบนะ เพราะนั้นชิ้นนี้ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า เสร็จแล้วเหลือตัวชิ้นชิ้นล่างตัวนี้ ชิ้นล่างตัวนี้นะที่จอย B ที่จอย B อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า อันนี้ หนึ่งจุดห้า อันนี้ทำให้ดูแบบ ถือว่า slow motion นะ ชิ้นนี้ยังไม่รู้ แต่อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า นะแรงแนวดิ่งหักล้างกันเป็นศูนย์ก็ถูกละ อันนี้ หนึ่งจุดห้า ศูนย์จุดศูนย์เก้า อันนี้ก็ต้องเป็นบวก หนึ่งจุดห้า ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ก็ได้ ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่ กว่า หนึ่งจุดสี่เก้าหนึ่ง หนึ่งจุดสี่เก้าหนึ่ง นะ โดยหลักการเนี่ยมันเราหาครบแล้ว ไอ้ตรงนี้ก็จะต้อง อันนี้คำตอบก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า รูทสอง แต่เช็คนิดนึงนะ เช็คที่จอยนี้นิดนึง เอ๊ะ อันนี้มัน ซี ดี อันนี้มันจอย E ใช่ไหมขออภัย อันนี้จอย E นะ อันนี้จอย C นะ เช็คจอย C นิดหนึ่ง จอย C คือเช็ค เช็คในนี้คือเช็คความถูกต้อง อันนี้บวกสอง บวก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสี่เก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นไป หนึ่งจุดเก้าเก้าหนึ่ง อันนี้มา ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า นะครับ ผลรวมของแรงในแนว ดิ่ง ลง สองจุดห้า อันนี้ขึ้นไป หนึ่งจุดเก้าเก้าหนึ่ง กับ หนึ่ง ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า สองจุดห้า อ่า โอเค ถูก มาทางขวา สอง ไปทางซ้าย หนึ่งจุดสี่เก้าหนึ่ง กับ ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า เป็น สอง ถูก แสดงว่าถูกหมดแล้วนะ เนี่ย คำนวณ <laughs> แทบจะไม่ต้องใจเครื่องคิดเลข ศูนย์จุดห้า รูทสอง นะ อันนี้ ศูนย์จุดห้าศูนย์เก้า รูทสอง อันนี้ก็ ศูนย์จุดศูนย์เก้า รูทสอง นะ สอง รูทสอง ไอ้ตัวนี้นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า รูทสอง นะ ในทางปฏิบัติก็คือเราอาจจะ เขียนรูปให้มันใหญ่ๆขึ้น มันจะได้มีที่เหลือนะในการ ใส่ค่าแรงนะครับ เนี่ย ได้คำตอบมาแล้ว แทบจะไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยนะฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ถ้ารู้วิธีการหาแรงภายในโดย ใช้วิธีของสำนักดอนใสเวทย์เนี่ย มันก็จะง่ายๆแบบนี้นะ เราก็จะไม่ต้องไปคำนวณอะไรที่ เว่นเวอร์แบบนี้นะฮะก็เลือกเอานะจะทำง่ายๆหรือทำยากๆ นะครับ อ่ะ ผมพยายามอธิบาย วิธีหา truss แรงภายในเนี่ย โดยวิธีของสำนักดอนใสเวทหลายข้อติดต่อกันแล้วนะก็ แล้วแต่นะ ถ้าคิดว่าง่ายก็ลองทำดูนะถ้าชอบทำอะไรยากๆก็ ก็ ก็แล้วแต่นะครับ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้เรื่องที่มันยากๆเนี่ย มันรออยู่ข้างหน้านะอย่าเพิ่งมาทำอะไรยากๆแบบนี้เลยไม่งั้นมันจะ ขึ้นไปไม่ถึงนะมันเหมือนการเดินขั้นบันไดมาปรัชญาบ้างแล้วนะ มัวแต่นะ แสวงหาวิธี เดิน ขั้นบันไดต้นๆเนี่ยให้มันยากๆเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะถึง ข้างบนนะฮะ ก็ ลองคิดกันนะครับ มีคำถามไหมในใน เฟซบุ๊ก ไม่มีนะฮะง่ายใช่ไหมวิธีสำนักดอนสายเวทโอ้ยสบายนะฮะ ก็ฝากเอาไว้นะทำอะไรให้มันง่ายๆหมายความว่าหาวิธีทำง่ายๆแต่ประณีตนะไม่มักง่ายนะ โอ้วันนี้ปรัชญานะฮะ โอเควิธีเปลี่ยนรูปร่างสอดคล้องก็คงจะ พอ หอมปากหอมคอนะฮะ คราวหน้าก็จะขึ้นวิธี least work นะงานที่น้อยที่สุดซึ่งจะคู่กับการหา deformation โดยทฤษฎีของ Cascano least work ก็ก็คือมันเป็นทฤษฎีใช้ทฤษฎีของ Cascano นะฮะนะมา แก้ปัญหาโครงสร้างแบบ indeterminate แบบหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ